สวัสดีครับทุกท่านอ่าที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ อ่าก็มาดูรถไถนะ ตีป่าตีป่า ไปละนั่น โน่นโอ้โห กลัวแต่หินนะครับอย่างนี้ กลัวแต่หินหินเยอะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะเขาไถบ่อยนะตรงนี้ นี่ก็แมคโครจะขึ้นไปตีข้างบนนู่นบนเขาอ่ะเห็นไหม ข้างบนนู่นนะให้ดู อ่าจะเป็นเขานะ เดี๋ยวแมคโครก็จะขึ้นตีนู้น แมคโครยังอยู่ริมบ่อนู่น อันนี้ข้างล่างรถไถจะลุยนะ อ่า เราไปดูทางนู้น มาแล้วมาแล้ว ระวังเสียเด้อ มาแล้ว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  อ๋อ โน่น ไถด้วยแต่ไม่เข้าหรอก <laughs> ถลอกถลอกไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> เอา อ๋อ เจ้าฟอร์ดอ่า อ้าวอ้าวอ้าวเลยเอาเลยเอาเลย ไม่เจอเสือก็เจอช้างแหละเอาเลย เจ้าฟอร์ด หกพันหกร้อยสิบ ตัวสุดท้ายที่จะไปนิวฮอลแลนด์นะ อ่าตัวเนี้ยตัวสุดท้ายเลย ต่อไปก็เป็นนิวฮอลแลนด์แล้ว อ่ะเร่งหน่อยเร่งหน่อย อ๋อ นู่น <laughs> นี่ครับต้องเอาให้มันล่มให้มันแจบไอ้จะไถกบอีกอ่า อ่า อ่า เอาให้เรียบเอาให้เรียบ ตอนนี้ใครมีที่เขาจะทำให้เตียนแล้ว ไม่งั้นเจอภาษีหนัก เนี่ยลกไม่ลกก็ดูฮะ เมื่อเช้าผมไปดูจะปลูกต้นไม้ของประหลัดเหมือนกันแกเอาแต่รถดันอย่างนี้แหละ แกจะให้ผมปลูกต้นไม้ ผมบอกโอ้ยต้อง ต้องไถให้ กบ หญ้าพวกนี้ให้หมดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ถึงจะปลูกได้ถ้ามันปลูกอย่างนี้ ปลูกไปไม่เท่าไหร่มันก็ก็ก็ถมต้นไม้ที่เราปลูกแล้วเพราะต้นไม้ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ แกก็เลยให้หารถไถ ก็รถไถก็ยังไม่ได้เลยก็ติดงานกันหมด ของท่านประหลัดเนี่ย อ่าดันดันดันเย็บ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  เย็บเออ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ